เอาทหารมาบ่เมื่อวานนี่ก็ทหารบ่มีเรื่องกับ ไทเรือ ทหารหรือตำรวจเมื่อวาน เรือออกมาแล้ว เทพมณีสายฟ้า ต่อสองต่อสอง ต่อหาก็มีนะ จะไปเป็นไป รำคาญหูเว้ยลำโพงบ่ได้ยิน ขุนรามนะครับ น่าจะเป็นขุนรามกับ เทพมณีสายฟ้า พายมาเครื่องสนามแล้วเขาก็ฮู้ ขุนรามนำนะครับ ขุนรามชนะเทพมณีสายฟ้าในเที่ยวที่ 7 นะครับ เหลือซองละ ขุนราม